การร่วมกันขับเคลื่อนให้ชุมชนรวมไปถึงประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า โดยยึดแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นแกนหลัก ต้องร่วมกันแปลพลังที่มีอยู่ในตัวตนของเรา ให้ออกมาเป็นรูปธรรม หนึ่งล้านคำพูดไม่เท่าหนึ่งการกระทำ หากเราเอาความคิดสร้างสรรค์นำสู่การกระทำของเราแล้ว สร้างคุณค่าให้เกิดการเติบโต มันก็จะทำให้ชุมชนสังคมมุสลิมของเรา เป็นสังคมที่เป็นแบบอย่างแก่ประชาชาติ ความเป็นชุมชนเข้มแข็ง สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือการมีส่วนร่วม ร่วมรับรู้ปัญหา ร่วมหาแนวทางแก้ไข ร่วมมือร่วมใจ สุดท้ายรับผลประโยชน์ร่วมกัน ศูนย์กิจกรรมภาคเหนือแผนงานสร้างสุขมุสลิมไทย ชวนพี่น้องมุสลิมชาวดอยสะเก็ดเชียงใหม่ ร่วมตั้งวงพูดคุยหาแนวทางการจัดการชุมชน อย่างเป็นระบบสานต่อพระราชดำริ ด้วยกลไกขับเคลื่อนภายใต้ความต้องการของชุมชน ร่วมค้นปัญหาแล้วเดินหน้าไปด้วยกัน
ปรึกษาหารือกันอู้แบบพี่แบบน้องนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้มัสยิดของเรานี่นะครับ เป็นมัสยิดต้นแบบสามารถทุกคนสามารถเข้ามาสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในมัสยิดได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับมัสยิด และก็สามารถที่จะถ่ายทอดส่งต่อให้กับชุมชนตั้งนอกนะครับ ได้เห็นความเป็นมาของมัสยิดบอกว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้บอกว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาความสะอาด
กิจกรรมเนี่ยมันจะบ่สามารถเกิดขึ้นได้เลย หากการบริหารงานเนี่ยแบบเป็นรูปธรรม แล้วก็ ทุกคนมามีส่วนร่วมในการบริหารงานของมัสยิด นะครับ แล้วก็ทิศทางการกำหนดทิศทางต่างๆของมัสยิดเนี่ย จะต้องให้ทุกคนพร้อมด้วยคณะกรรมการเนี่ยมาร่วมกันประชุม เพื่อที่จะ นำมาสรุปผลการดำเนินงานของมัสยิดปัญหาอุปสรรคต่างๆ ช่วยกันกำหนดทิศทางการบริหารงานกิจกรรมย่อยๆที่ทุกคนต้องการต่อไป
ว่ามีเรื่องอะไรข่าวสารเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อมันเมื่อมันขยายกว่านี้อ่ะบางทีรู้เหมือนแค่คนกลุ่มเดียวเนาะ
กลุ่มเดียว
เออเวลามีอย่างมีการมีงานเออมันไปกันละเจ้าบ้านบางคนที่คนบอกรู้เรื่องคนอยู่แต่ในบ้านก็มีคนบอกรู้เรื่องเนี่ยเอาเออ กล้าตามเสียงตามไม่อย่างเงี้ยอีก จะได้แบบว่าเออ
นี่อู้อู้ต่อ
อ๋อของหมู่บ้านเขาโดยเฉพาะเลยกลุ่มเขาตั้งมาเลย
เออ แม่แต่รุ่นพี่เดียว
สตรีกลุ่มสบุรุษกลุ่มอะไรอย่างเอามา
เดี๋ยวไอ้ใหญ่ก็จะขึ้นมาอู้เนี่ยในในกลุ่มเนี่ยสวัสดิการเนี่ย
เวลา
สวัสดิการชุมชน
เทอมลูกอะไรอย่างนี้อ่ะมันจะ
เวลามีมาญาติมีศพมีอะไรอย่างเนี่ยที่จะช่วย
แล้วอันอย่างหนึ่งนะ เขาค่อยมีการเนี่ย เดือนเดือนหนึ่ง เขามีประชุมสับบุรุษกันเนี่ย
รู้กัน
เนี่ยอย่าง
แต่ละเดือน
เดือนละครั้ง
ปัญหาในห้องในหมู่บ้าน
เดือนละครั้งก็ยังดีอ่ะ เขานับวันกันมา
อันนี้เดือนละครั้ง
สำคัญที่สุดที่มันจะขับเคลื่อนอย่างที่ผมว่ามาได้ทั้งหมดนี่คือโครงสร้างต้องสำคัญ โครงสร้างหรือภาษาอังกฤษบอกว่า structure นะครับ structure คือโครงสร้างเขามีกับโครง มีกับโครงสร้างแต่ มี planning planning คือมีแผนเนาะแต่แผนแล้วก็นิ่ง มีแผนแล้วบัดทำตามแผนนะครับ ครับผมมีคนทำงาน คนในชุมชนนะประมาณคนทำงานในแต้มนี้มันถึงบถึงบถึงบถึงสามคนนะครับคนขับเคลื่อนนะครับ คนขับเคลื่อน คนขับเคลื่อนสำคัญ แล้วก็มีกระโค้งเกียรติดฝากระติดอยู่ฮะนะเนาะติดจนซีดติดจนผุนะครับบ่มีคนดำเนินงานมีคนทำงาน คนทำงานมีน้อยเนาะตรงนี้ ตรงนี้เป็นปัญหาระยะยาวที่ ที่ต้องช่วยกันครับเคลื่อนช่วยกันแก้ไข มันจะไปบุกเข้าไปหัวข้อจิตสำนึกและสร้างจิตสำนึกคนหมู่นี้เนาะเพราะ
คิดกันมาหลายปีนะครับ แต่มันก็บ่เกิดนะครับผมแต่เมื่อเอามาประชุมวันนี้มันเกิดครับมันได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ จากจุดเล็ก ๆ มันสามารถที่ขยายขึ้นมาเป็นจุดที่ใหญ่ ๆ ได้ และจุดใหญ่ๆเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อหรือว่าช่วยเหลือสังคมได้แห่งนักต่อไปนะครับ ผมอยากให้ ผู้ฟังนะครับ ผู้ชมนะครับได้ ได้ ได้นำได้ได้นำดำรัสของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือว่าในคำกล่าวของท่านวิศวะสลัมนะครับนำไปใช้นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอินชาอัลลอฮ์ครอบครัวมีความสุขสังคม ชุมชนมีความสุข ทั้งนี้ทั้งนั้นชุมชนประเทศ ครอบครัวทั้งประเทศ หรือว่าทั้งประเทศก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นการสร้างสรรค์สังคมให้เป็นสังคมแห่งความสุข มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมแก้ สิ่งที่ตามมาอินชาอัลลอฮ์ความเมตตาปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง จะลงสู่ชุมชนอย่างแน่นอน ความสำเร็จของมนุษย์อยู่ในศาสนา และแบบอย่างที่อัลลอฮ์ทรงรักคือแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในแบบอย่างนี้มีพร้อมทุกการกระทำให้มุสลิมทุกคนปฏิบัติ ซึ่งแน่นอนพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในเรื่องของ
เอาพยายาม
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราชาวมุสลิม พร้อมน้อมนำสู่การปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับคำสอนในอิสลาม อินชาอัลลอฮ์ อันจะนำมาซึ่งความอยู่ดีมีสุขของประสบนิกรมุสลิมต่อไป รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ